สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม นะครับ จะพานะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ไปดูนะครับอ้อยที่ผมปลูกด้วยท่อนพันธุ์แก่นะครับก็หมายความว่าท่อนพันธุ์ที่อายุค่อนข้างมากนะครับ อายุตั้งแต่แปดเดือนเก้าเดือนขึ้นไปเนี่ยนะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ การที่เรานำท่อนพันธุ์ไปนะครับท่อนพันธุ์แก่ไปปลูกเนี่ยนะครับอย่างแรกสิ่งที่เราต้องทำนะครับ สำคัญเลยนะก็คือ นะครับให้นำนะครับ ท่อนพันธุ์หลังจากที่เราตัดนะครับไปแช่น้ำก่อนสักหนึ่งวันนะครับหลังจากนั้นก็นำไปบ่มนะครับสักห้าวันถึงเจ็ดวันนะนะครับเพื่อกระตุ้นให้เขา แตกรากและก็แตกหน่อข้างนะครับแตกหน่อตาเขาขึ้นมานะครับก่อนที่เราจะนำลงไปปลูกนะครับ ผมได้ดูหลายๆคอมเมนต์จากเพื่อนพ้องพี่นะครับสอบถามหรือว่าถามกันนะครับระหว่างนะครับคลิปนะครับที่ถ่ายทอดลงไปเนี่ยนะครับว่า เอ๊ะ อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบเนี่ยทำไมสีมันเหลืองอ้อยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มันเกิดจากการที่เราลอกกาบนะท่านผู้ชม นะครับลอกกาบทีนี้นะครับลำต้นของเขาเนี่ยได้รับแสงค่อนข้างเต็มที่นะครับ เขาจึงสร้างนะครับผนังนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ผนังที่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยหลังจากที่เขาได้รับ แสงเต็มที่นี่นะครับเขาก็มีโอกาสที่จะนะครับเร่งเขาเรียกว่าอะไรเร่งผนังนะครับเพื่อให้เขามีภูมิภูมิคุ้มคุ้ม คุ้มกันเขานะครับ นะครับ นะครับ อ้อยที่ลอกกาบนะครับลำลำต้นค่อนข้างแข็งนะท่านผู้ชมนะครับมันก็เป็นข้อดีก็คือ นะครับพวกโรคพวกแมลงพวกอะไรต่างๆไม่ค่อยรบกวนเท่าไหร่นะโดยเฉพาะหนอนพวกหนอนกอนะนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับท่านผู้ชม ข้อเสียก็คือนะครับโอกาสที่เขา จะเกิดนะครับตาข้างหรือหน่อข้างนะครับก็มีสูงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็บริหารจัดการนะครับเหมือนที่ผม นะครับลงคลิปไปเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับการเฉือนตาอ้อย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่า หน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ที่เราใช้ท่อนพันธุ์แก่นะครับไปปลูกนะครับ ครับท่านผู้ชมครับผมก็มาถึงหลุมที่ผมได้ทดลองปลูกไว้นะครับสามหลุมนะท่านผู้ชมนะครับเป็นไงครับ ผมว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมนะครับผมคิดว่านะครับเขาก็ ครับเจริญเติบโตนะครับไปตามวัยของเขานะครับว่าอายุเดือนกว่าท่านผู้ชมนะครับ ใช้อ้อยทอดพันธุ์แก่นะครับ นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านผู้ชมมี นะครับอ้อยแก่ๆอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมากกว่าเก้าเดือนท่านผู้ชม อาจจะหนึ่งปีก็ได้ท่านผู้ชมหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ นะครับสิ่งสำคัญก็คือนะครับ อย่าลืมนะครับหลังจากที่ นะครับเราได้ท่อนพันธุ์มาแล้วนะครับก็ นะครับนำท่อนพันธุ์นะครับ หลังจากที่เราตัดนะครับนำท่อนพันธุ์นะครับ แช่น้ำก่อนสักหนึ่งวันนะครับ จากนั้นเราก็นำไปบ่มนะครับ สักห้าถึงเจ็ดวันนะครับ นะครับ ให้เขาเกิดรากแล้วก็นะครับ ตาหน่อเขาก่อนนะครับ ท่านนำไปปลูกเกิดแน่นอนนะครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามคลิปจนจบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ